PVD Space ตอบทุกโจทย์เรื่องกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ต้องรู้สำหรับมนุษย์เงินเดือน
วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับท่านที่มีอายุ ยี่สิบ บวกขึ้นไปว่ามีเทคนิคอย่างไรบ้างนะครับในการที่จะเลือกลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพในวัย ยี่สิบ บวกนะครับก็จะเป็นวัยที่เราเพิ่งเริ่มทำงานนะครับเงินเดือนอาจจะไม่ได้สูงมากนักนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็แนะนำนะครับให้ท่านเนี่ยเลือกอัตราเงินสะสมอยู่ที่ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ในเริ่มต้นหลังจากที่เราทำงานไประยะหนึ่งแล้วนะครับเราเริ่มมีเงินเดือนเพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็ค่อยเปลี่ยนนะครับขยับอัตราส่วนของเงินสะสมเนี่ยจาก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเมื่อเงินเดือนเราเพิ่มมากขึ้นเราก็อาจจะขยับเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ ในที่สุดนะครับนี่เป็นเทคนิคแรกนะครับที่จะทำให้เราบรรลุเรื่องของการวางแผนทางการเงินตอนเกษียณได้เทคนิคที่สองนะครับก็คือเราควรจะต้องเลือกแผนหรือนโยบายการลงทุนเนี่ยให้สอดคล้องกับความเสี่ยงเนื่องจากว่าเราเพิ่งเริ่มต้นนะครับแล้วเราก็สามารถจะรับความเสี่ยงได้ค่อนข้างสูงแนะนำให้เลือกนโยบายการลงทุนที่มีสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นหุ้นเนี่ยได้ถึงประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในช่วงเริ่มต้นนะครับแล้วค่อยๆทยอยลดลงมาหลังจากที่อายุเราเพิ่มขึ้นสักสิบปีก็อาจจะลดจาก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เนี่ยมาเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอใกล้เกษียณเนี่ยนะครับก็ค่อยลดอัตราส่วนของหุ้นลงมาสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับการทำแบบนี้จะทำให้ท่านสามารถจะบรรลุนะครับวัตถุประสงค์ตอนที่ท่านเกษียณตอน หกสิบ ได้ตามที่ท่านต้องการแน่ๆครับตัวอย่างนะครับในจบใหม่อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับลองใช้โปรแกรมวางแผนเงินออมในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของตลาดหลักทรัพย์นะครับโดยที่เริ่มอัตราเงินสะสมนะครับที่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือกนโยบายการลงทุนนะครับที่ผลตอบแทนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าเขาเห็น หนึ่ง ล้านแรกเนี่ยตอนอายุ สี่สิบเจ็ด และเมื่อเขาอายุ หกสิบ ตอนเกษียณเนี่ยเขาจะมีเงินไม่ถึง สี่ ล้านบาทซึ่งไม่น่าจะเพียงพอกับการยังชีพหลังเกษียณได้แต่ถ้าใช้ สอง เทคนิคของเรานะครับโดยเพิ่มอัตราส่วนของเงินสะสมจาก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือกนโยบายการลงทุนให้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับเมื่อตอนอายุ หกสิบ นะครับเขาจะมีเงินเนี่ยมากกว่า สี่ ล้านบาทซึ่งน่าจะเพียงพอกับการยังชีพหลังเกษียณได้อย่างแน่นอนครับจากที่กล่าวมาข้างต้นนะครับคนอายุ ยี่สิบ บวกจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการวางแผนเพื่อการเกษียณได้นะครับก็มีเทคนิคที่สำคัญ สาม ประการด้วยกันครับเทคนิคแรกเราควรจะต้องออมเงินเพิ่มมากขึ้นในกรณีที่อายุเราเพิ่มมากขึ้นและรายได้เราเพิ่มมากขึ้นเทคนิคที่สองนะครับก็คือเราควรจะต้องเลือกนโยบายการลงทุนนะครับให้สอดคล้องกับช่วงอายุโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงอายุแรกๆเนี่ยเราสามารถจะลงทุนได้ในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงเช่นหุ้นในปริมาณเยอะๆนะครับเทคนิคที่สามครับในกรณีที่มีการโอนย้ายหรือเปลี่ยนงานท่านสามารถที่จะเลือกคงเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไว้กับนายจ้างเก่านะครับและเมื่อเราได้งานใหม่เราก็สามารถจะโอนเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยจากนายจ้างเก่าเนี่ยไปยังนายจ้างใหม่ได้แต่ในกรณีที่นายจ้างใหม่ไม่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็มีอีกหนึ่งวิธีครับท่านสามารถที่จะโอนเงินจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยไปยังกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ for PVD ได้ อย่างไรก็ตามนะครับ บางท่านอยากจะรับเงินไปเลยณวันที่ออกจากงาน ท่านอย่าลืมนะครับ จะต้องเช็คในเรื่องของภาระภาษีด้วยเช่นเดียวกันครับ ทั้งหมดนี้ก็จะทำให้ท่านสามารถจะบรรลุวัตถุประสงค์ในเรื่องของการวางแผนเพื่อการเกษียณได้เป็นอย่างดีครับ